อ่ะเป็นยังไงบ้างกับเซตนั้นที่แบบว่า
ความจึง
ก็โอเคค่ะ ก็เที่ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันเข้าเขาเรียกว่าอะไร มันเข้าเนื้อเหรอ
เข้าเนื้อ
เออ มันแบบว่ามันเริ่ม หลังจากโควิดแล้วเราก็เริ่มกลับไปเริ่มอะไรก็รู้สึกจับทางได้อะไรได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ทั้งเรื่องของการ ทีมของเราที่แบบเราไปกันหลายทีแล้ว แล้วมันก็
ค่ะ
อืมอืม
รู้ใจกันทำอะไรก็แบบเร็วไม
อืมอืม่
เสีย energy เยอะไม่เครียดไม่
อืมอืม
แต่รอบนี้
แบบอะไรเงี้ย
อืม
กลมกล่อมนะความแบบ
กลมกล่อมนะ
หลายคนรู้สึกว่าเหมือนทำการบ้านมาแต่ละวันคือลุคจะไม่เหมือนกันหมดเลย
กลมกล่อม
เอาจริงๆก็คือถามว่าทำการบ้านไหมก็มีเตรียมไปแต่ว่าบางทีบางอย่างมันก็จะไปรู้ข้างหน้าเหมือนคานเลย
อ่าอ่า
ก็จะไปรู้ข้างหน้าแต่ว่าเพราะว่าความ fix มันอาจจะแบบน้อยกว่า
อ่า
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแฟชั่นไงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ต้องคิดว่าจะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
get หรือว่าไม่ get อะไรอย่างเงี้ยก็คือทำไป
อ่าอ่าอ่า
ตาม feel แบบปล่อยจอยจริง
อ่าแสดงว่าสิ่งที่เราเจอคือต้องเจอหน้างานเหมือนตอนไปคานเลย
ๆก็ไม่ใช่ทั้งหมดอะค่ะก็ไม่ใช่ทั้งหมดคือบางอย่างก็คือ บางอันก็เป็นอันเป็นอะไรที่เราเตรียมตัวไปแต่ว่าบางอย่างถ้ามันเป็นลักษณะที่ว่าเอ้ยแบรนด์เขาส่งมาให้
ค่ะ
มันก็ไปลองที่นู่นอะไรเงี้ยซึ่งพอไปลองที่นู่นแล้วใส่ที่นู่นมันก็เหมือนบางทีเอ๊ะไอชุดที่เราคิดว่าเราเล็งไว้ว่าเอ๊ะเราจะใส่อันนี้อ้าวรู้สึกไม่ขึ้น
อ่า
<laughs> อะไรเงี้ยก็ต้องไปใส่อีกชุดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็เพราะฉะนั้นก็ ไอ้ลุคที่เราคิดว่าเราอยากจะทำแบบนี้เราจะเป็นผู้หญิงคนนี้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องแบบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อย่างพี่ชมกดดันไหมครับเพราะว่ามันมีความคาดหวังกับของ
แต่ละ
กับการที่
คือเอาจริงๆ
ครั้ง
เออ
ถ้าสำหรับ fashion week ชมค่อนข้างจะ chill ค่อนข้างจะ
อ่า
chill มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟชั่นมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรอ่ะ
อ่า
ใช่
ค่ะ
แสดงว่าพอมันไปสนุกกับการที่ดีไซน์ตลอดเว่ลา
ใช มันสนุกอ่ะ
เออแต่ชุดคือ
ใช่
แต่คอน
แบบยิ่งผมลิขิตจะดีนะ
ชุดแบบได้มากเลยแม่แล้วก็คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์อย่างเงี้ยเหมือนแม่ชมแบบนำเทรนด์มากอะไรอย่างเงี้ยการ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนพอเราไปมากขึ้นเราก็จะรู้ว่าเรา ต้องเอา energy เราอะไปลงกับเรื่องไหน
อืม
อืมอืมอืม
ตอนนี้มันก็เป็นยุคคอนเทนต์ถูก
อ่า
อืมอืม
ไหมคะ
ใช่
อืม
แล้วก็เราถ่ายอะไรเนื้องานที่เราคิดว่าเราจะถ่ายอะเราใช้แค่ประมาณไหนพอ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็เอา energy เราไปลงตรงนั้น ไม่ได้ทำเองนะเอาคนทำไปด้วยแต่ว่าก็คือแบบเราก็จะคุยกันนะอย่างไปแรกๆชมแบบซีซั่นแรกๆถ่ายมันทุกอย่างเลยถ่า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 ย
อ่าเข้าใจมีทีม เผื่อไว้
ฟุตเฟิร์สมีเยอะแยะก็เอามาทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันล้นมือแล้วเวลามันไม่มีเพราะวันหนึ่งมันหลายโชว์
อ่าอ่า
แต่ว่าพอเราแบบเหมือนเราไปเรื่อยๆแล้วเราก็รู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
อ่ะไม่ขออนุญาตถามตอนที่มันไปคานเราได้เอาตรงนั้นมา mix and match กับครั้งนี้ล่าสุดไหมพี่คม
มันไม่
หมายถึงว่ายังไง
หมายถึงตอนที่ไปคานคนอาจจะนู่นนี่นั่นอาจจะมีคำพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเอาตรง
ตอนที่ไปคาน เอามาปรับ
เออ
กับรอบเนี้ย
ไม่มีเลย
ไม่ได้แบบ
ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลย
มันคนละเวคนละเรื่องไปเลยใช่ไหม
เออ
ก็มันจบไปแล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันก็ไม่ได้เราก็อยู่กับสิ่งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างบางทีก็เหมือนเราอย่าง
เออเออ
ช่างผมคู่ใจชมกับอาจารย์เอกใช่ไหมคะบางทีช่วงก่อนจะไปก็จะมีเอ้ย
เออ
you แบบ you สต็อกแบบผมไว้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันทุกๆ
อ่า
season อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีแบบ พอไปถึงปุ๊บไอ้อันเนี้ยเรากะว่าเราอ่ะจะเก็บไปใช้สำหรับ
ใช่
เออเออเออ
ลุคที่อีก แบบวันมะรืนอะไรเงี้ย
เออเออ
แต่ว่าอันเนี้ยมันดันมาก่อนแล้วแบบ มันเข้ากับอันเนี้ยเราบอกไม่เป็นไรเราเอาสวยตรงเนี้ยเราเอาอันเนี้ยให้สวยก่อนอันข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยคิด
กับชุดที่ได้มา เออ เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีก็เมื่อก่อนก็อาจจะคิดอุ้ยสีขาวเยอะแล้วว่าดำเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้ก็คือไม่คิดเอาให้สวยตรง
เออเออ
เอาให้สวย
นี้
เออเออ
เอาตรงนี้ให้สวยไม่ต้องไปคิดว่าเออจะขาวจะดำจะแดงหรือว่า
เออ
อืม
จะอะไรอะไรเงี้ยเอาแต่ละอันให้มันแบบสนุกแล้วก็ให้เราคิดว่าเออมัน
อืม
complete แล้วก็กลมกล่อมในแบบของเราอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมจริงๆเตรียม ref ไปเยอะไหมครับ reference แบบว่าต้องได้แบบนี้แบบนี้ไปเยอะไหมเผื่อไว้
เออมันก็ต้องมีไว้บ้างเพราะว่าบางทีแบบเหมือนจังหวะมันฉุกละหุกอะไรเงี้ยค่ะวันหนึ่งถ้ามันแบบหลายๆโชว์แล้วช่วงจังหวะเปลี่ยนมันน้อยจะมายืนคิดแล้วก็มายืนเถียงกัน <laughs> แต่ฉันว่าอันนี้ดีกว่านะใช่ไหมหมดไปเป็นแบบ20-30 นาทีแล้วอะไรเงี้ยหรือว่ามาทำแล้วรื้ออะไรเงี้ยมันก็คือต้องแบบตัดสินใจแล้วก็เอาเลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอาจจะต้องมีไว้ในสต็อกอะไรเงี้ยบ้าง
เออ เออแล้ววันนี้การไปมันยังสนุกเหมือนเดิมมะ
สนุกค่ะคือถ้าไม่สนุกก็คงไม่ทำแล้วเพราะว่าเหนื่อยมาก
เออ
ค่ะเหนื่อยมาก
อันนี้กับ fashion week กับที่คัดอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
คนละแบบ
คนละแบบเลยเหรอ
คนละแบบค่ะแต่ว่าแต่จะบอกว่าซีซั่นนี้ชมชิลจริงๆมันชิลจริงๆมากๆแล้วก็คือเหมือนเรา เก่งขึ้นแล้วเราก็ทำเราเหมือนกับเราเป็นมือทศกัณฐ์กันมากขึ้นแต่ละ
โปรอ่ะ
เออ
คนแบบว่ารู้หน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทำได้หลายๆอย่างครับลูกครับแม่ทำงานแบบนึงครับ
อ่าเชียร์คุณแม่ปีนะล่าสุดเออแสดงเหมือนว่าเราเชี่ยวกับเวทีรู้เลยว่าตรงนี้มันต้องอะไรยังไง
<laughs> เอาสิ
คือเหมือนเรารู้ว่าเราตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปเอา energy ไปใส่ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปแบบอะไรเงี้ยเรามาทำอันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
เออ
อ๋อแสดงว่าปีหน้าก็คืออยากจะสนุกเพิ่มเติมอีก
ก็ถ้ายังไหวอยู่ไปเรื่อยๆถ้าแบบครอบครัวยังให้ความร่วมมืออะไรเงี้ยลูกเลิกยังแบบว่ายังให้ไปก็ไป
หรืออาจจะมีแบบว่าพาแบบลูกๆไปด้วยเลยในคอน
ขออีกเรื่องหนึ่ง
ก็อาจจะมีบ้างแต่คงไม่ใช่ทุกๆ
เทนต์นั้น
season อะไรเงี้ยเพราะว่าปารีสมันไม่ได้แบบ friendly กับเด็กขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้ที่ของเด็กขนาดนั้นอ่ะพี่ชมถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพ่อน็อตที่ลงอ่าง
ใช่ ใช่ อ๋อ
เอานอนลง
เป็นยังไงบ้างคือภาพเคลื่อนไหวไม่ได้แต่ภาพแคปภาพนิ่งทุกคนรู้สึกแบบว่าอู
<laughs> ว้้าว
อ๋อค่ะ
เออ
หล่อนแคปเหรอ
โอ้ย
ภาพนิ่งเวลาประกอบข่าวมันจะต้องมี หลายคนรู้สึกว่า
คนเป็นล้านแคปหนู
เออขาวแสบตา
เออ
อ๋อ
อืม
อ่า
เป็นยังไงบ้างเราเป็นคนถ่ายหรือว่ายังไง
ค่ะ เราเป็นคนถ่าย
เออ
เออ
ค่ะ
ตอนถ่ายว้าวไหมคะแม่
เป็น
ไม่ว้าว
เอา ทำไมไม่ว้าวล่ะแม่
แม่ชินละ
เห็นทุกวัน
โอ้ ขิงเหรอ
อะไรนะ
ขิงเหรอแม่
ไปคำถามไม่อื่นไม่ได้แล้ว
เอ้า ก็สามีภรรยาป้า
อื
เออ
ม
ไม่ได้ขิง
เออ
อ่ะไม่งั้นถามว่าเวลาขั้นตอนการถ่ายทำมันต้องมีระมัดระวังอะไรหรือเปล่า
ระมัดระวังอะไรเหรอคะ ก็ไม่ได้อะไรมากก็มีไม่ให้เห็น product อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มี save ให้ไหมคะ
save คุณสามี
เขาใส่กางเกงเขาใส่กางเกงอยู่ลูกก็
อ๋อ
เออ
ใส่กางเกงค่ะ
นี่เขาจะเป็นดาราท่านหนึ่งแล้ว
เออ
จะเป็น
เออ
ใช่
ดาราท่านหนึ่งแล้ว
ความหล่อ
ปั้นไหวไหม
ความหล่อ
ปัน
คะ
เขาอะ
ไหมคะแม่
ไม่ปั้นนะคะไม่ปั้น
จริงๆพอถ่ายเสร็จแล้วต้องให้เขาเช็คไหมว่า
ไม่ได้ให้เช็คเรารู้อยู่แล้ว
อ่า
เราแบบ
อ๋อเราเฉียบอยู่แล้วลองปุ๊บ
เราเชียร์อยู่แล้วเรื่องโซเชียลเราคุมอยู่แล้ว
ได้ เออแต่พอกระแสมาอย่างเงี้ยมันจะต้องมีต่อเนื่องนะ
เอา ใช่
เออ
กระแสดีนะ engage ดี
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ด้วย
ได้อยู่
เป็นไร
ก็คือแม่ไม่ห่วง
ไม่ค่ะก็นานๆทีพอ
เออ
อ๋อ เออก็คือเหมือนคืนกำไรอย่างนี้
เออ คืนกำไรปวงชน
เป็นอะไร
ค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งลูกลูกปิดเทอมเนี่ยก็วุ่นวายพอสมควร
เออ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
นี่เลย
เออนี่ไง
รอบรอบตู้
ลูกมา ลูกมาปีนมาป่ายตรงนี้
รอบๆเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
เออ
วันนี้โอเคไหมลูกๆโอเคไหมไม่ขายหน้า
ก็ปิดเทอมใหญ่ ก็โอเคค่ะก็ตามกันมาโอเคอยู่โอเคอยู่ได้อยู่ ค่ะ
ความวุ่นวายตอนนี้ระดับไหนแล้วคะที่บ้าน
ก็เหมือนต้องหาอะไรให้เขาทำอย่างว่าเช้าเนี่ยครึ่งวันเช้าคือไปเตะบอลมาแล้ว กลับบ้านอาบน้ำแล้วก็ลากมาแต่งหน้ากับแม่ที่โรงแรมมานู่นนี่นั่นพาไป
อืม
เล่น kids club อะไรที่โรงแรมรอแม่แต่งหน้าอะไรเงี้ยขึ้นรถกอล์ฟ
พยายามจะ burn พลังงานลูก
อืม
ก็คือหาอะไรให้เขาทำไปคือ
อืม
อืม
ถ้าเด็กคือถ้ามันไม่มีอะไรให้เขาทำมันก็สุดท้ายก็จบที่อะไรอะแท็บเล็ต
อืม
อ่า
มือถืออะไรเงี้ยใช่ไหมคะดูยูทูบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็พยายามให้แต่ละวันแบบว่า
เออ
หาอะไรให้เขาทำ
แต่หลายคนบอกว่าคุณลูกสาวสามารถออกงานกับคุณแม่ได้แล้วเพราะว่าเป็น
ทำงานได้แล้ว
ใช่ไหมคะ
กล้องมองกล้องหลายมุมรู้ยิ้มแค่ไหน
เมื่อกี้ก็งงมากเลยนะคือไม่ได้มีใครบอกให้ทำเพราะว่ากล้องถ่าย
ก็คือคุณแม่เลย
เอ้
เออ
ยเห็นไหมล่ะ
ยิ้มทำปากจูได้หมดเลย
เออ
ใช่
ตรงนี้เรามีการสอนหรือว่าตรงนี้คือเขา
ไปได้มาจากไหน
คือเคยเหมือนเคยสอนทีนึงเหมือนพาไปกองอะไรเงี้ยไปกองสามแซ่บอะไรเงี้ยแล้วคนก็แบบอะไรเงี้ยก็สอนทีนึงแล้วหลังจากนั้นก็คือทำ
อ่า
จำได้
ตลอด
เออ
อะไรอย่างนี้เลย
อันนี้ก็คือเป็นแม่ลูกกันแท้จริง
เป็นเลย
ค่ะก็ mini heart ทำปากจูแล้วก็ชอบ
ไม่รู้ที่แท้
อ่า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบสวัสดีค่ะ
อ่ะพี่ชมก็ถามอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องคุณแอฟ
คุณอภัส
ค่ะ
คุณแอฟทักษะในรายการชงหนักมากเป็นมือ
อร
ค่ะ
ชงอันดับหนึ่งเลยเข้มมาก
ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างหลายคนบอกว่าอย่างล่าสุดที่แม่แอฟก็บอกว่าเขาก็มีคนคุย
อ๋อค่ะ
ตรงนี้แม่ชมยังไงบ้างเราเพื่อนร่วมงาน
แล้วแต่นางเลยแหมโตๆกันแล้ว
เอ้
เอ
ย
อ
มีคุยกันไหมคะแบบปรึกษา
ไม่ได้คุยเลยจริงๆก็คือแซวแค่ในรายการเฉยๆเพื่อความบันเทิงให้
อันนี้คือชงเพื่อความบันเทิงเลยเหรอ
ชมเพื่อความบันเทิงจริงๆแต่
อืม
แต่ในใจรู้ไหมว่าเขา
ว่า
อืม
คือไม่ได้คิดว่ามีหรือว่าไม่มีเพราะว่าไม่เคยถามนะคะ
ค่ะ
อืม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 
ไม่ได้ถามแกแต่ว่าคือรู้ว่า แม่แอฟเป็นคนแบบรักตัวเองรักปีใหม่เพราะฉะนั้นคือเขาทำอะไรเราเชื่อว่าเรา
อืมอืม
respect การตัดสินใจเขาหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือยังไงคือ
อืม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 
แม่ทำอะไรก็งามไปหมดอะพูดง่ายๆ
อืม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 
ก็เลยไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ได้อะไร
แม่แอฟเคยมีหลุดปากบ้างไหมคะ
อืม
ไม่มี
อืมแต่พ่อกับแม่ชมก็แม่พ่อกับแม่ชมก็ไอ้นี่ชงหนักมากเลยนะ
ไม่มีค่ะ กริบ ก็เป็นอย่างที่บอกมันเป็นความบันเทิงเป็น service ให้แฟนๆ
เออ เออรู้สึกไง
อืม
ค่ะ
พอชงแล้วเขาเขินแบบ เนี่ยไปไม่ถูกเลยอย่างเงี้ย
ก็เป็นสไตล์เขาแกก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแกก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหโต้ตอบแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสไตล์เขา
อืมด้วยความที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานเขาเราอยากให้เขามี
คืออะไรก็ได้ที่ ทำให้เขามีความสุขใช่เพราะชมว่า คือเขาเป็นคนดีจริงๆเออเขาแกเป็นคนดีจริงๆแล้วแกก็แบบ
อ่า
จิตใจดีแล้วก็ เห็น ทำงานให้พี่ปีเห็นแบบอะไรเงี้ยคือชมคิดว่าเขาไม่
อ่าอ่า
deserve อะไรอีกแล้วนอกจากความสุขจริงๆอะไรเงี้ยเออ
อ่า อ่า แสดงว่าเราก็ลุ้นด้วยไหมว่าสรุปแล้วคนที่เขาคุยคือใคร
คืออะไรก็ได้อะอะไรก็ได้คือถ้ามันมีแล้วมันปวดหัว
ก็อย่ามี
เออก็อย่ามีซึ่งรุ่นเนี้ย
เออ
gen เนี้ยก็คือรู้อยู่แล้วอะเออว่าแบบไหนมันมาทำให้เราปวดหัวอะไรเงี้ยใช่ปะล่ะก็อยู่ที่เขาเลย
เออ อ่า อ่า อ่า
ก็คือยังไม่รู้ว่าคนนั้นคือใครเหมือนกันใช่ไหมคะเหมือนทุกคน
ไม่รู้ ไม่รู้อ่า
อ่า อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ชมฝากหนังค่ะหนังเราทะยานแล้ว
โอเค หนังเรา
อ๋อใช่ใช่
นะคะหนังเราดีนะ
อ่ะอยู่ๆก็มานะ
จ้า
เออเอออยู่ดีก็แบบว่า
ว่าไป
เออว่าไป
เออ
เออสามีก็ไปเหมาโลงให้นะ
เออยอมเปลี่ยนลุคเออเป็นยังไงบ้างกับ feedback ที่มันดีแล้วสามีเหมาลงแบบ
ก็ดีใจไม่ได้ถึงกับเหมาแต่ว่าซื้อหลายใบ
ตัวยาว
อ๋อ
เอ
นะเออ
ตัวยาว
อค่ะไม่ถึงกับเหมาแต่ว่าก็ดีใจค่ะเพราะว่า จริงๆตอนแรกไม่ได้คาดหวังขนาดนี้แต่ว่าตอนที่เราถ่ายเรา enjoy แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารักหนังเรื่องนี้มากคืออินชอบแต่ว่าไม่กล้าคิดว่าจะแบบ
อืมอืม อืม
success ขนาดนี้เพราะว่า
อืมอืม
ไม่แน่ใจว่าเนื้อหามันจะเข้าถึงคนได้มากเนาะใช่จะมากน้อยแค่ไหนคือไม่คิดว่ามันจะ
ถูกใจจริตคน
mass ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยดีใจแล้วก็คือดีใจกับทีมทุกคนแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งคือดีใจกับพี่มุกที่ในฐานะคนที่เขาตั้งใจแล้วเขามี message อะไรบางอย่างในใจแล้ว
อืมอืม
message เนี้ยมันแบบเหมือนมันส่งต่อไปแล้วมันแบบเหมือนมันฮิต
อืมอืมอืม
มันโดนทุกคนเลยอะไรเงี้ยก็คือถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วมากกว่าในเรื่องของตัวเลขด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม อืมแสดงว่าเราคิดว่าเรากับการที่ตัดสินใจรับคือโอเคแล้ว
ก็
โอเคไม่คือชมรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนที่เล่นนะก็คือรู้สึกแล้วว่าโอเคแล้วเพราะว่า
อืม
มันหนังมันมี message ที่ดี
อืมอืม
เออแล้วมันก็แบบมัน รู้สึกว่าเอ้ยมันเราเล่นแล้วเรายังรู้สึกกระเพื่อมขนาดเนี้ยถ้าคนที่เขาดูแล้วเขารู้สึกแบบกระเพื่อมตามเรามันก็ถือว่าเรา success แล้วฟินแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม